เอาล่ะทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันใน map ของ Swordburst 3นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะทำการรีวิว map นี้นะเพื่อประกอบการ ตัดสินใจให้ทุกคนว่าmap นี้เนี่ยเราควรเล่นดีไหมนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยเนาะ
リンクスタート。
ในส่วนของระบบเกมนี้นะครับมันเป็นการยกระดับให้ดียิ่งขึ้นจากภาคที่แล้วนะอะไรที่มันยากเกินไปเนี่ยมันก็ปรับให้ง่ายยิ่งขึ้นนะเพื่อให้เข้าถึงง่ายนั่นเองแล้วก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราสามารถรับ quest ได้เรื่อยๆโดยที่คุยกับ NPC แค่รอบเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำ quest ต่อได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องกลับมาคุยกับมันซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราตีมอนไปเรื่อยๆด้วยเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ของต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหินอัพของเนาะอาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนจากพวกมันเนี่ย มันเอามาสามารถทำเป็นสายขีดได้ด้วยนะครับซึ่ง ระบบสายขีดอ่ะมันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทำให้มัน สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนหินอัปเกรดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเอาไปตีบวกของทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นด้วยนะ แล้วก็นะครับมันจะมีหินอีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้ บวกของอีกอย่างหนึ่งก็คือหินที่ drop จากบอสนะครับซึ่งมันเนี่ยจะเพิ่มสถานะอาวุธให้กับเราได้ดียิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตีแรงรีเลือดไวรี mana ไวแล้วก็วิ่งไวขึ้นครับส่วนวิธีหาเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าหาจากบอสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตีบอสนะเพื่อที่จะเอามันมานั่นเองนะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับการโจมตีเนี่ยมันจะไหลลื่นขึ้นด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีไปกับมันนะไม่ เก้งๆกังๆเหมือนภาคก่อนครับแล้วในภาคนี้เนี่ยจะเป็นการแบ่งสายอาวุธให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับโดยการที่ว่าเราเนี่ยต้องเอา skill point มาอัปเกรด skill ของมันนะครับซึ่งวิธีการ ได้ skill point เนี่ยคือเราต้อง level up นะครับมันจะได้3 skill point เนาะซึ่งบาง skill เนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอาวุธชิ้นนั้นๆนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้เนาะ ทำให้เราเนี่ยเลือกสไตล์ตามที่เราต้องการได้มากขึ้นนะครับในส่วนของบอสเนี่ยมันจะทำการ ล็อกประตูนะหลังจากที่ว่าเราเนี่ยเข้ามารอแล้วก็มัน เกิดพอดีนะครับคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาตีด้วยกันได้นะครับซึ่งมันจะทำให้เราท้าทายมากยิ่งขึ้นนะถ้าเกิดว่าเราคนเดียวเนี่ย หรือก็คือถ้าเราเนี่ย หรือคนเดียวแล้วมันล็อกเนี่ยก็คือเราต้องชนะมันให้ได้หรือมันก็แพ้เองนะครับแล้วเริ่มใหม่เนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay ในท้ายที่สุดนะครับแบบนี้เนี่ยก็ยังควรค่าแก่การเล่นอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแนวที่ว่าเป็น MMORPG ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองนะครับมัน ยากที่จะมีใครเหมือนนะเพราะว่าระบบเนี่ยต่างๆมันซับซ้อนนะครับทำให้เราเนี่ยหาเกมดีๆแบบนี้ค่อนข้างยากอยู่นะถ้าเกิดว่าเราเล่นแนว dungeon หรืออะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะ แตกต่างกันอยู่นะครับตรงที่ว่าระบบเนี่ยมัน ไหลลื่นกว่าเนาะสำหรับเกม Swordburst ครับ dungeon อื่นๆอ่ะอาจจะดีแต่ว่ามันระบบเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่เท่าแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ยัง beta test อยู่นะอาจจะมีอะไรแปลกๆไปมั่งนะครับก็ต้อง รอมันอัปเดตไปเรื่อยๆนะซึ่งอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะมีเคียวมาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ ติดตามมาเสมอขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปละ